จุดกำเนิดของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั้นแตกต่างจากมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งอื่นๆ ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เกิดจากความต้องการของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้มองเห็นปัญหาจำนวนที่เรียนไม่เพียงพอในมหาวิทยาลัยปิดต่างๆในยุคนั้น มีนักเรียนที่พลาดหวังจากการสอบเข้ามหาวิทยาลัยปิดปีละจำนวนไม่น้อย ส่วนผู้ที่มีฐานะก็ต้องส่งบุตรหลานไปศึกษาต่อต่างประเทศ ทำให้ต้องเสียเงินตราต่างประเทศในแต่ละปีเป็นจำนวนไม่น้อย ได้ร่วมกันเสนอร่างพระราชบัญญัติก่อตั้งมหาวิทยาลัยแห่งใหม่ ให้มีรูปแบบเดียวกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง ที่เคยเป็นมหาวิทยาลัยตลาดวิชา แต่ในที่สุดต้องแปรสภาพเป็นมหาวิทยาลัยปิดตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง แล้ว ในที่สุดสภาผู้แทนราษฎรได้รับหลักการ และในการพิจารณาร่างมหาวิทยาลัยแห่งนี้ในวาระสองนั่นเอง ที่นายแคล้ว นรปติ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นได้เสนอให้มหาวิทยาลัยใหม่นั้นชื่อว่า มหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งที่ประชุมก็เห็นชอบด้วย และต่อมาที่ประชุมวุฒิสภาก็ให้ความเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ทางด้านรัฐบาลในขณะนั้นก็ได้จัดตั้งคณะกรรมการเตรียมการเปิดมหาวิทยาลัยขึ้นคณะหนึ่ง ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยมีดอกเตอร์ศักดิ์ ผาสุกนิรันดร์เป็นประธานกรรมการ และได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศใช้พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยรามคำแหงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ แปดสิบแปด ตอน ยี่สิบสี่ ลงวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยให้จัดการเรียนการสอนในลักษณะตลาดวิชา จำนวน สี่ คณะได้แก่ คณะนิติศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะมนุษยศาสตร์ และคณะศึกษาศาสตร์ ซึ่งเป็นที่น่ายินดีด้วยว่า มหาวิทยาลัยรามคำแหงนั้น นับเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งที่เก้า ตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่เก้า ซึ่งคณะผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยถือเป็นสิริมงคลแก่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ยิ่งนัก สำหรับสถานที่ตั้งมหาวิทยาลัยนั้นในช่วงแรกรัฐบาลได้ให้ใช้อาคารสถานที่ที่แสดงสินค้านานาชาติที่ตำบลหัวหมากเป็นสถานที่ตั้งชั่วคราว จึงกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จึงได้อนุมัติที่ดินบริเวณดังกล่าวจำนวน สามร้อย ไร่ เป็นสถานที่ตั้งถาวรแก่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ในการเปิดรับสมัครนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ นั้น มีผู้สนใจสมัครเป็นนักศึกษาถึงจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน ทำให้มหาวิทยาลัยต้องใช้สนามกีฬาสุพัชลาไสยเป็นสถานที่ปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ถึงสองวันด้วยกันคือ ในวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ยุคนั้นเป็นยุคของการเริ่มมีคอมพิวเตอร์ใช้ในประเทศไทย ดังนั้นความตื่นเต้นของยุคนั้นประการหนึ่งได้แก่ มหาวิทยาลัยรามคำแหง นับเป็นมหาวิทยาลัยแรกที่นำระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในการลงทะเบียนเรียนและจัดที่นั่งสอบแก่นักศึกษา สร้างความตื่นตาตื่นใจแก่วงการศึกษาไทยเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้มหาวิทยาลัยรามคำแหงยังนำระบบโทรทัศน์วงจรปิดเข้ามาใช้ถ่ายทอดคำบรรยายจากตึกเรียนหนึ่งไปยังอีกตึกเรียนหนึ่งเพื่อให้นักศึกษาจำนวนมากสามารถรับฟังคำบรรยายได้ในคราวเดียวกัน ท่ามกลางข่าวลือนานับประการต่อมหาวิทยาลัยใหม่แห่งนี้ว่าจะสามารถดำเนินการได้นานเพียงใด และบัณฑิตจะเป็นที่ยอมรับของสังคมหรือไม่นั้น ชาวรามคำแหงผู้ร่วมบุกเบิกคนหนึ่งในยุคนั้นได้ริเริ่มให้มีหนังสือพิมพ์ข่าวรามคำแหงเพื่อเป็นสื่อกลางกับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่มีเป็นจำนวนเรือนหมื่นและจำนวนไม่น้อยมีภูมิลำเนาในต่างจังหวัด เขาผู้นั้นคืออาจารย์รังสรรค์แสงสุข อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงคนปัจจุบันนั่นเอง มหาวิทยาลัยรามคำแหงในยุคแรกเริ่มนั้นมีเพียงอาคารที่เคยใช้เป็นสถานที่แสดงสินค้านานาชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า และสร้างอาคารเรียนชั้นเดียวหรืออาคาร เอ็น บี ขึ้นอีกจำนวนสิบหลัง และอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้สองชั้นอีกจำนวนหนึ่ง สำนักงานอธิการบดีตั้งอยู่ที่โรงภาพยนตร์เก่าของงานแสดงสินค้านานาชาติหรือตึก เอ ดี หนึ่ง ในเวลาต่อมา ตึกอนามัยใช้ชื่อว่าสุขศาลา และสำนักหอสมุดกลางตั้งอยู่ที่อาคาร เอ็น บี สาม เอ และ บี ในปัจจุบัน ป้ายชื่อมหาวิทยาลัยยังเป็นป้ายไม้ และลานพ่อขุนนั้นยังเป็นบ่อน้ำพุ ติดคำขวัญของมหาวิทยาลัยว่า รู้จักอภัย ตั้งใจศึกษา บูชาพ่อขุน สนองคุณชาติ ซึ่งต่อมาได้ก่อสร้างเป็นอาคารโดม ภายในเป็นห้องประชุม และชั้นบนประดิษฐานพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โรงอาหารใหญ่อยู่ที่อาคารชื่อว่าศาลาอเมริกัน ส่วนถนนหน้ามหาวิทยาลัยยังเป็นถนนลูกรัง มีรถเมล์สาย เจ็ดสิบเอ็ด ของรถเมล์ในเลิศ ที่นานๆจะผ่านมาสักคัน บนถนนที่มีชื่อว่าถนนคลองตันบางกะปิ รัฐบาลในยุคนั้นเริ่มให้งบประมาณมาก่อสร้างอาคารเรียนห้าชั้น และอาคารหอสมุดกลางปัจจุบัน และเพิ่มขึ้นตามลำดับ เช่น อาคารคณะบริหารธุรกิจ คณะนิติศาสตร์ และคณะมนุษยศาสตร์ ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นับเป็นปีแห่งการเปลี่ยนระบบประชาธิปไตยในประเทศไทยนั้น นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ร่วมกับขบวนการนักศึกษาไทยในยุคนั้นของมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศ พร้อมกับการเรียกร้องให้ทบวงมหาวิทยาลัยของรัฐ เปิดคณะใหม่อีกสามคณะจนเป็นผลสำเร็จ คือคณะวิทยาศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ และคณะเศรษฐศาสตร์ ท่ามกลางความสับสนของสังคมประชาธิปไตย ท้องฟ้ามืดมิดไปทั่วสังคมไทย แต่พวกเราชาวรามคำแหง ยังจดจำวันอันเป็นมหามงคลยิ่งนั้นได้ดีจนถึงปัจจุบัน วันนั้นคือวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ชาวรามคำแหงนับหมื่นคน ตั้งแถวรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระประมุขของชาติ ที่เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ มาถึงมหาวิทยาลัยของพวกเรา ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินทรงวางพวงมาลา บนพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ นาทีนั้นนับเป็นการเปิดมหาวิทยาลัยรามคำแหงอย่างเป็นทางการ ในวันเดียวกันนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตรุ่นแรกของมหาวิทยาลัยณพระพลาพิธีหน้าสำนักหอสมุดกลางด้วย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมแก่ปวงพสกชาวรามคำแหงอย่างหาที่สุดไม่ได้ ดังนั้นชาวรามคำแหงจึงถือเอาวันอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้เป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เมฆกลับดำทะมึนไปทั่วประเทศไทยอีกครั้ง ด้วยเกิดการแตกแยกความสามัคคีของคนในชาติ แบ่งเป็นฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา นักศึกษาจำนวนหนึ่งต้องทิ้งห้องเรียนสู่ขุนเขาลำเนาไพรอันไกลโพ้น ด้วยอุดมการณ์ทางความคิดที่แตกต่างกันของสังคมในขณะนั้น และด้วยจำนวนนักศึกษาที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นจนจำนวนห้องเรียนที่มีอยู่ ซึ่งไม่เพียงพออยู่แล้ว กลับไม่เพียงพอมากยิ่งขึ้น นักศึกษาต้องแย่งที่นั่งเรียนกัน หลายคนที่ไม่มีที่เรียนต้องยืนเรียนอยู่นอกห้องเรียนแน่นไปหมด ในที่สุดเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบ มาถึง มหาวิทยาลัยประกาศปิดชั้นเรียนชั้นปีที่หนึ่ง และคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้จัดการเรียนการสอนทางวิทยุกระจายเสียงและทางโทรทัศน์เป็นการทดแทน แต่นักศึกษาก็ไม่พอใจ มหาวิทยาลัยต้องจัดการบรรยายเสริมให้ในวันเสาร์อาทิตย์ และจัดโครงการอาจารย์สัญจรออกไปสอนนักศึกษาให้ถึงต่างจังหวัดเป็นครั้งแรก พร้อมๆกับมีการแก้ไขพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยรามคำแหง ให้สามารถจำกัดจำนวนนักศึกษาได้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผู้บริหารมหาวิทยาลัยขณะนั้นต้องเสนอคณะรัฐมนตรีอีกครั้งเพื่อขอเปิดวิทยาเขตสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งและสอง โดยมีเอกชนบริจาคที่ดินให้ที่บริเวณถนนบางนาตราด เป็นที่ก่อตั้งวิทยาเขต เรียกว่าวิทยาเขตบางนาหรือมหาวิทยาลัยรามคำแหงสองในเวลาต่อมา แต่การก่อสร้างวิทยาเขตก็ประสบปัญหามากมายจนมหาวิทยาลัยไม่อาจเปิดดำเนินการได้ตามแผนที่กำหนดไว้ โชคร้ายมาเยือนชาวรามคำแหงในยามดึกของวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ฝนที่ตกกระหน่ำทั่วกรุงเทพอย่างหนัก ก่อให้เกิดน้ำท่วมหนัก และกระแสน้ำได้ทะลักกำแพงมหาวิทยาลัยทุกด้านไหลบ่าเข้ามาอย่างรวดเร็ว เพียงชั่วข้ามคืน มหาวิทยาลัยรามคำแหงกลายเป็นทะเลสาบ ทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเสียหายเป็นจำนวนมาก มหาวิทยาลัยต้องเลื่อนการสอบไล่ออกไปนานถึงสองเดือน จึงจะสามารถกอบกู้มหาวิทยาลัยให้กลับคืนสภาพเดิมได้ ด้วยความช่วยเหลืออย่างดียิ่งของกองทัพบกและกองทัพเรือ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครบรอบ สิบ ปี มหาวิทยาลัยรามคำแหง มหาวิทยาลัยเริ่มดำริจะก่อสร้างอาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีการระดมการหาทุนอย่างกว้างขวาง ด้วยการจัดสร้างพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และเหรียญพ่อขุนให้เช่าไปบูชา พร้อมจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีมหาวิทยาลัยอย่างยิ่งใหญ่
เรามีไมตรีจิต แนบสนิทเชื่อมใจให้ไฟฝัน องค์พ่อคุณเป็นสง่าสถาบัน เป็นมิ่งขวัญของเราชาวราม เรารวมรักสามัคคีพ้องพี่น้อง เพื่อประคองรามรุ่งประดุงสยาม รามเงินทองของโอภาพิราชงามเทิดเกียรติรามเฟื่องฟุ้งทั่วกรุงไทย
เรายึดมั่นคุณธรรมประจำจิต แม้ชีวิตเราพร้อมยกให้ได้
เรือศักดิ์ศรีพ่อคุณรามนำเลือกไกล รามคำแหงจะยิ่งใหญ่เหมือนพระองค์เรามุ่งมั่นฟันฝ่าอุปสรรค เพื่อก้าวไปให้ถึงหลักที่ประสงค์เทิดพระเกียรติศักดิ์ศรีที่ดำรงให้ยังคงอยู่ คู่ฟ้าไทย